สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาระดีมีมาบอก ก่อนการรับชมคลิป โปรดกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะคะ และสำหรับคลิปนี้พบกับ รู้หรือไม่ว่ากาแฟดริปกับกาแฟสดแตกต่างกันอย่างไร หลายๆคนที่ดื่มกาแฟเพื่อเพิ่มพลังในการทำงานในแต่ละวัน อาจจะยังมีข้อข้องใจเกี่ยวกับกาแฟว่า กาแฟดริปกับกาแฟสดมันแตกต่างกันอย่างไร แล้วทำไมกาแฟดริปอยู่ๆถึงได้เป็นที่นิยมขึ้นมาได้ สำหรับคลิปนี้จะมีคำตอบให้ทุกๆคนนะคะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ว่ากาแฟดริปกับกาแฟสดมันแตกต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงที่กระบวนการค่ะ หากว่านำกาแฟดำแบบดริปไปเปรียบเทียบกับกาแฟดำแบบชงสด ด้วยเครื่องชงกาแฟแรงอัด espresso machine ข้อแตกต่างแรกก็จะเป็นกรรมวิธีในการชงกาแฟนั่นเอง กาแฟดริปจะเป็นกาแฟฟิลเตอร์ หรือการชงผ่านตัวกรอง ซึ่งจะมีทั้งแบบบดและกรองสดๆ ในร้านในแบบกึ่งสำเร็จรูป ที่มาเป็นซองดริปให้สามารถกรองได้ที่บ้าน กาแฟที่ชงด้วยเครื่องชงแรงอัด espresso machine กาแฟที่สกัดจากเครื่องชงกาแฟที่ผ่านแรงดันสูง จะสกัดน้ำมันออกมามากกว่า จึงมีรสชาติที่เข้มข้น มี body ที่หนักแน่นกว่า มีรสชาติติดขม และบางทีมีฝาดโดดขึ้นมาบ้าง สำหรับรสชาติของกาแฟดริปจะมีความเบากว่ากาแฟที่ชงแบบแรงอัด เนื่องจากกระบวนการการชงนั้นเป็นเพียงการกรอง จึงไม่มีตัวน้ำมันออกมามาก ผู้ชื่นชอบการดื่มกาแฟรสชาติเบาๆ กับกลิ่นผลไม้ที่โดดเด่นจากแต่ละสายพันธุ์ ก็มักจะเป็นแฟนคลับของกาแฟดริป กาแฟที่ชงด้วยเครื่องชงแรงอัด ด้วยความที่เครื่องนี้เป็นการทำกาแฟผ่านแรงอัดสูง จึงทำให้มีน้ำมันจากกาแฟออกมามาก ทำให้รสชาติที่ได้มีความเข้มข้นเป็นพิเศษ เข้มข้นมากกว่าแบบดริป ดังนั้นคนที่เป็นสายดาร์กก็มักจะชอบกาแฟชงสดแบบนี้ และด้วยรสชาติที่หอมกลมกล่อมและดื่มง่าย แถมยังดีต่อสุขภาพ เพราะกาแฟดริปส่วนใหญ่จะใช้กาแฟคั่วอ่อนถึงคั่วกลาง ขณะคั่วจะไม่เกิดการไหม้หรือสารก่อมะเร็ง แถมสารอาหารและวิตามินในเมล็ดกาแฟก็ยังคงอยู่ เพราะตอนคั่วจะไม่มีการใช้เวลาที่นานเท่ากับกาแฟคั่วเข้ม ที่โดนความร้อนนาน จนทำให้สารอาหารระเหยไปค่อนข้างมาก จบแล้วนะคะสำหรับข้อแตกต่างระหว่างกาแฟดริปกับกาแฟสด ชอบแบบไหนแฟนคลับแต่ละท่านก็เลือกชงเลือกดื่มได้ตามใจเลยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านกับการรับชมคลิปกับช่องสาระดีมีมาบอกสำหรับคลิปหน้าเราจะมีสาระในเรื่องใดมาบอก ติดตามรับชมกันนะคะ